ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านเกิดในปีขานเดือนเก้าเหนือหรือเดือนเจ็ดของภาคกลาง ตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเวลาพลบค่ำซึ่งตรงกับวันอังคารที่สิบเอ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านปางตำบลแม่ตื่น ในปัจจุบันคือตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ท่านเป็นบุตรของนายควายและนางอุสามีพี่น้องทั้งหมดห้าคน บ้านเกิดของพวกเขาคือบ้านสันป่ายางหลวงทางด้านเหนือของตัวเมืองลำพูน ในวันที่นางอุสาเจ็บท้องจะคลอดลูกพระอาทิตย์ได้คล้อยต่ำลงไปเกือบจะหกโมงเย็น นายควายและญาติพี่น้องพร้อมด้วยหมอตำแย ได้ดูแลการคลอดของนางอุสาอย่างเต็มที่ และในขณะนั้นท้องฟ้าอากาศที่สว่างไสวกลับมืดครึ้ม เกิดพายุแรงพัดกระหน่ำสายฝนตกลงมาอย่างหนักและมีเสียงฟ้าร้อง จนกระทั่งในที่สุด นางอุสาก็ได้คลอดทารกน้อยออกมาพร้อมกับเสียงร้องไห้ และเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งเมื่อเสียงฝนและพายุก็หยุดสงบลง ทำให้ครอบครัวของนายควายได้ตั้งชื่อเด็กน้อยที่เกิดขึ้นมาว่า เด็กชายอินเฟือนตามภาษาล้านนาแปลว่ากระเทือนหรือกัมปนาท เมื่อครั้งยังเป็นหนุ่มน้อยอายุสิบเจ็ดปี นายเฟือนได้เข้าสู่เส้นทางธรรม บวชเป็นเณรที่วัดบ้านปางร่ำเรียนวิชาต่างๆกับครูบาคติยะ เมื่อสามเณรอินตาเฟือนมีอายุย่างยี่สิบเอ็ดปี ก็ได้อุปสมบทเป็นพระที่วัดบ้านห้องหลวง จังหวัดลำพูนได้รับฉายานามว่าสิริวิชโยภิกขุหรือพระศรีวิชัย